ก็สวัสดีวันฝนฟ้าคะนองกระจายแต่เช้านะแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนทุกคน เราก็พาเพื่อนมาดูอ่า ไม่ได้อัพให้ดูเลยมาดูผักหวานป่าสายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองนะ นี่ มาเล็งกิ่งตอนเลยทุกคน <laughs> อย่างเช่นต้นนั้นเดี๋ยวเราก็จะเปิดกิ่งตอนกิ่งแรกแล้วนี่ เห็นไหมนี่ ถ้าเมื่อมันได้ขนาดปุ๊บนี่ ได้ขนาดนี่ สีผิวก็จะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตรงไหนทึบตรงไหนไม่ทึบมันก็จะต่างกันกับตรงไหนไปกิ่งใหม่เนี่ยกิ่งใหม่กิ่งกระโดงเนี่ยมันจะขาวเห็นไหมเนี่ยมันจะขาวเห็นไหมต้นใหม่มันจะขาว ถ้าต้นเก่าเนี่ยอันนี้มีการผ่านการเก็บยอดอะไรเงี้ยมันก็จะสีผิวเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนี่แต่เราเดี๋ยวเราจะเปิดมีดแล้วทุกคนนี่กิ่งนี้จะเปิดมีดตรงนี้เพื่อให้แตก แตกกระโดงจากข้างล่างจะได้ตอนอีกหลายกิ่งประมาณนั้นแต่อันนี้ยังไม่ได้ขนาด ต้นนี้ยังไม่ได้ขนาดเนี่ยเป็นสายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองนั้นเพื่อนนะ ผักหวานป่าสายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองอันนี้ยังไม่ได้ขนาด ก็เว้นไว้ก่อนแต่ใบใหญ่มาก นี่ ใบโอ้โหหลวงอย่างใหญ่ ช่วงนี้เราปิดการทำยอดนะเพื่อนก็จะไม่ค่อยเห็นยอดผักหวานป่าเพราะเราจะหยุดมาได้สักประมาณเกือบสองเดือนได้แล้วมั้ง เพื่อพักต้นเนาะให้เขาสะสมอาหารในใบ นี่ นี่เห็นไหมกิ่งเนี้ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนสีจากเขียว จากเขียวกำลังจะขาวนี่ ใกล้ขาวเออเป็นกระโดงที่ขึ้นจากตรงนี้กระโดงจากที่ขึ้นจากตรงนี้ ประมาณนั้นทุกคนประมาณนั้น ก็มีมีต้นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นี่ถ้าต้นใหญ่ก็จะเป็นรุ่นนี้อันนี้คือร่องรอยการตอนไปแล้วบ้าง นี่เห็นไหมร่องรอยเดี๋ยวแต่ให้ดู นี่ อันนี้คือตอนไปแล้วแล้วก็ขึ้นกิ่งใหม่แล้วเราก็จะมาตอนตรงนี้อีกนี่ ตอนแรกอยากตอนโคน <laughs> เราจะตอนโคนเห็นไหมนี่ นี่ตรงโคนก็มีตอนไปแล้วเห็นไหมตอนไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ตอนถ้าเรามาตอนโคนเนี่ยขึ้นกระโดงใหม่ นี่ตอนโคนเนี่ย ให้ขึ้นกระโดงใหม่จากข้างล่างมันก็จะได้กิ่งสีนี้กิ่งสีขาวขึ้นมา ประมาณนั้นทุกคนก็มาอัปเดตให้ดู แล้วก็มีตัวที่เราปลูกไปใหม่นี่ ปลูกไปใหม่ด้วย นี่คือชำ อ่ากิ่งตอนชำถุงแล้วก็ปลูกใหม่เห็นไหมนี่ นี่ ต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะทุกคนอันนี้ใช้ต้นขี้เหล็กเป็นพืชพี่เลี้ยงนะนี่ นี่คือผักหวานป่าที่ปลูกใหม่ อ่ะประมาณนั้นทุกคนพาเพื่อนมาดู กิ่งกิ่งเล็กเอาไว้ปลูกเอง <laughs> ตอน นู่นนู่น โอ้อันนู้นอันนู้นเป็นผักหวานบ้านนะอันนู้นเป็นผักหวานบ้าน ปลูกปนๆกันไปเพื่อนแล้วก็ปลูกไปทั้งแถบทั้งทิวเรานี่แหละ เออประมาณนี้ อ่าใครสนใจจะปลูกผักหวานป่าสายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองก็สอบถามสั่งซื้อได้นั้นเพื่อนนะเรามีกิ่งตอนจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ พอปลูกใหม่ตลอดเหมือนกัน กิ่งไหนเหลือกิ่งไหนนี่เราแทรกลงให้หมดเลยนี่เห็นไหม แบบว่าไม่ปลูกห่างมากนะเปลืองพื้นที่นะผักหวานป่าอย่าไปทำแบบเมตรสองเมตรนะ ระยะแถวแค่เมตรหนึ่งถึงเมตรห้าสิบก็พอระยะต้นเนี่ย ยัดเข้าไปเลยห้าสิบเซน ไร่หนึ่งปลูกให้มันได้สามพันต้นไปเลย อย่าปลูกอย่าเปลืองพื้นที่ เออ ถ้าเราเอาแบบถี่ๆไปเลย เอาแน่นๆ เหมือนในป่านั่นแหละ เขาก็อยู่กันแน่นๆนะ นี่ โอ้ยโยกโยกแรงเดี๋ยวก็ตาย <laughs> ที่จริงเราต้องมีหลักกันลมนะทุกคนนะ อันนี้ปลูกแบบมักง่ายมาก เพราะเห็นมันอยู่แบบว่า มีพืชพี่เลี้ยงอะไรบังไว้ อ่ะ ใครสนใจจะปลูกหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาเด้อ